รู้แล้วมีอึ้ง เผยความน่ารักและสีผมน้องแอบิเกล บอกเลยว่าคุณย่าเฮอหนักมาก ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสามเรียบร้อยสำหรับชมพู่อารยาและน็อตวิศรุตซึ่งเมื่อวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมา ชมพู่เพิ่งคลอดลูกสาว โดยตั้งชื่อว่าแอบิเกล มาจาก Storm แอบิเกลตามที่ชมพู่กับน็อตได้โพสต์ไว้ในอินสตาแกรมซึ่งล่าสุดมดดำเผยผ่านรายการข่าวใส่ไข่ประจำวันที่ 31 มีนาคมว่าเมื่อวานฉันไปเจอย่าเขามา คุณย่าอุไรวัน คุณย่าเขาเฮอหลานหนักมาก ย่าเขาบอกว่าฉันได้หลานสาวอีกคนแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย ถามว่าไม่ไปเฝ้าล่ะ ย่าบอกว่าไหว้ราหูก่อน ในขณะที่พี่แองจี้บอกคุยกับพี่ชม พี่ชมบอกว่าสีผมคือฝรั่ง ซึ่งพอได้ยินแบบนี้แล้ว ก็อยากเห็นแล้วสิคะ ต้องน่ารักมากๆแน่เลย